Hey guys ผมนั้นกำลังจะลาออกจาก ว้าวปีปีกำลังจะบอกว่าปีนั้นลาออกจาก YouTube อีกแล้วใช่ไหม Don't care don't care don't care don't care มุกซ้ำแล้ว don't care don't care
Don't care, still don't care.
เฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อน การลาออกในครั้งนี้บอกเลยไม่ธรรมดา ใช่แล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือ เราจะเปลี่ยนงานใหม่ทุก สอง นาทีกันว้าวกับเกมเกมนี้คุณผู้ชมครับ two Minute Town two ยินดีต้อนรับสู่ two Minute Town two ทุกๆ สอง นาทีนั้นคุณจะได้งานใหม่ และคุณสามารถเอารายได้ของคุณนั้นไปซื้อรถ ซื้อสัตว์เลี้ยง แล้วก็ตกแต่งบ้านของเราได้ ว้าว เปลี่ยนงานใหม่มีงานเยอะหลากหลายมากกว่าฟรีแลนซ์ ผมละชอบอาชีพนี้จริงๆ ผมเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนงานใหม่นะครับ เย้ ฮะ มีการเลือกอาชีพด้วยเหรอ จู่ๆ ฉันกลายเป็นคนตัดหญ้า โอเค งานแบบ easy จัดไปเลยคุณผู้ชมครับ ผมนั้นรับงานทุกรูปแบบอยู่แล้ว <gasps> โอ้นี่ตัดหญ้าอย่างนี้เลย ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ถือว่านี่เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี งานฟรีแลนซ์ได้ หยุดเดี๋ยวนี้จะว่าจะพืชลงไป ใช่นะครับ นี่เป็นการตัดหญ้าที่ค่อนข้างที่จะ aggressive มันมีน้ำมันหมดด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไปเก็บน้ำมันก่อน โอเค เติมน้ำมัน เหมือนผมจะมีเวลาการทำงานแค่ประมาณ สอง นาทีนะครับ เราจะต้องรีบตัดหญ้าให้เสร็จก่อนที่เจ้านายนั้นจะด่าเรา เอาละตัดหญ้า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  Yes queen เรียบร้อย เราเสร็จงานแล้ว วัดเสร็จแล้วไงต่ออ่ะ อย่าบอกว่าต้องรอจนกว่าเวลาตรงนี้จะหมด bro man ตัดหญ้าเสร็จแล้วเหมือนผมจะต้องรอให้มันหมด สอง นาทีก่อนนะคุณผู้ชม เซ็งเลย คุณผู้ชม นี่คืออะไรเนี่ย ก้อนบาโลน่าอยู่ที่หน้าบ้านแก stop จะจะเก็บก้อนบาโลน่า โอ้ my god ว้าวเลเวลหนึ่งเลย มันเป็น อี เอ็กซ์ พี ครับคุณผู้ชมครับ เราเก็บเงินดีกว่า เสียงอะไรวะ เออหมดเวลาได้เงิน แปดสิบ บาท yes หนึ่งร้อย Amazing ไปเลย แล้วนี่เป็นบ้านผมเองคุณผู้ชมครับ บ้านของผมนั้น <gasps> ไม่มีฮาอะไรเลย อยู่ไปได้ยังไงเนี่ย เอาละวันศุกร์วันศุกร์เราต้องทำงาน ไหนดูดิ งานอะไรวะ งานระเบิด โอเค เล่นแบบ easy นะครับ Burn baby burn อันนี้เป็นทิป เอ้า คือผมต้องทำยังไง ต้องใช้ระเบิดปาใส่ไหม ระเบิดนั้นกระโปกมากคุณผู้ชมครับ วางระเบิดหน่อย บอกวางระเบิด โอเค ตรงนี้เลย โอเค มันเป็นงานกำจัดเนี่ยคุณผู้ชมครับ ใช้ปืนไฟพ่นใส่ แหมรู้สึกดีจริงๆเลยที่ผมนั้นมีหลายอาชีพคุณผู้ชมครับ ผมจะได้ไม่ต้องพึ่งอยู่กับแค่ YouTube อย่างเดียว ส่วนที่เหลือทำไงต่อ ไล่เก็บเงินใช่ไหมเอาล่ะเก็บเงิน คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าเราเก็บเงินไปเพื่ออะไร ฮ่าฮ่าเงินกู ฮ่าฮ่าเราสามารถเอาเงินพวกนี้นะครับ ไปตกแต่งของในบ้านได้ guys ลูกอะดะเอาเป็นว่าผมไม่สามารถที่จะตกแต่งของในบ้านได้นะครับ ณ ตอนนี้เพราะว่าผมนั้นอยู่ในระหว่างเอ่อการทำงาน ในเงินมาหนึ่งร้อยสวยงามมากเลยพี่ ไปที่ shop นะครับ อืม ซื้ออะไรดีนะ ซื้อเตียงหนึ่งร้อยเลยเหรอ เออแต่มันมีเตียงสิบห้าให้กูตกแต่งบ้านก่อนก็ได้นะ โอเคไม่ทันละ นี่เวลาทำงานไหม ไม่ event time แข่งอะไรคุณผู้ชม แข่งรถกันเหรอ กูไม่มีรถนะ โอเค เราไปแข่งรถดีกว่า โอเค นี่คือแข่งอะไรเนี่ย What the เฮ้ย แข่งไปตรงเส้นชัย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ โอเค โอเค no สีแดงนี่คือห้ามโดนใช่ไหม สีเหลือง แม่งเอ้ยไอ้เจ้าหมอนั่นแม่งชนะแน่เลยว่ะ Stop กูต้องเป็นฝ่ายชนะ now โอเค โอเค นี่ผมถึงเส้นชัยยังฮ่าฮ่ากูถึงเส้นชัยเป็นคนแรกไอ้หนุ่มน้อย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เขาบอกเราว่าฟรี เอ็ก พี อยู่ตรงนี้จะเปิดทุกวันอาทิตย์เว้ย นี่เป็นอะไร โอ้ฟรี เอ็ก พี อย่างนี้เลยเหรอ แล้วมึงแม่งจอดรถ โอ้ว้าวถือว่าเป็นการนะครับผม เอ่อ ป้องกันคนให้เข้ามาเอา เอ็ก พี ฟรีที่ดีมาก วู้เวลสามแล้วเว้ยเหมือนตรงนี้เป็นการเอ่อปั๊ม เอ็ก พี นะคุณผู้ชม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อของตกแต่งบ้านก่อนนะครับ ซื้อของแบบถูกๆก่อนก็พออะ ซื้อมาเลยอะ กูบอกซื้อ แล้วเตียงกูอยู่ไหนอะ ของตกแต่ง Stop มันอยู่ไหนวะเนี่ย กูกำลังตกแต่งบ้าน นี่อาชีพอะไรเนี่ย อาชีพก็อดซิลล่าเหรอ มีอาชีพใหม่ด้วย อาชีพก็อดซิลล่าเราคุณผู้ชมครับ นี่เป็นอาชีพใหม่ผมเอง ผมละทิ้งความเป็นมนุษย์แล้ว และผมนั้นกลายเป็นก็อดซิลล่าแบบเต็มตัว ดูนี่ เป็นยังไง <laughs> อาชีพใหม่กูเอง อาชีพพวกแกกระจอกว่ะ ดูอาชีพกูไอ้หนุ่มน้อย กูเป็นก็อดซิลล่าอ่า Stop ใจเย็นๆเหมือนผมจะต้องทำลายให้ครบร้อยสี่สิบนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ โอ้ย มันมีรถถังยิงผมด้วย แกเด้อแก กูเหยียบแม่งเลยได้ไหม เออ เฮ้ย เดี๋ยวแต่อาชีพก็อดซิลล่านั้นยากนะเว้ยทำไปเล่นไป เวลาจะหมดละ ผมยังทำลายไม่ถึงร้อยเลยอะ yeah yeah guys เอาเป็นว่าผมนั้นทำลายถึงเออร้อยสี่สิบแล้วละกันนะครับ ผมไม่แคร์ว่าใครนั้นจะคิดยังไง ยี่สิบบาท กูเกลียดเกมนี้โอ้โหเวลาเราซื้อเตียงคุณผู้ชมเราสามารถกดได้แค่ไอในช่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย กดข้างนอกไป <laughs> โอเค วางเตียงไว้ตรงกลางไอ้หนุ่มน้อยคอมพิวเตอร์ gaming โอ้โหสามร้อยผมไม่ไหวว่ะ ซื้อทีวีทีวีวางไว้ตรงนี้
Yeah, boy.
ทำไมสภาพบ้านมันอาภัพจังวะ วางไว้ตรงนี้ อึบอึบอึบตรงนี้ เฮ้ยมันวางใกล้ๆกันไม่ได้ วันนี้อุตส่าห์อู้งานมาเพื่อมาตกแต่งบ้านโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ซื้อสัตว์เลี้ยงดีไหมเรามีสองร้อยกว่าบาทซื้อสัตว์เลี้ยงที่เป็นมังกรอืมราคาแพงมากเราซื้อสัตว์เลี้ยงที่เป็นผีไหมคุณผู้ชมเราเลี้ยงผีไว้ในบ้าน ว้าวกุมารทอง <laughs> ว้าว นี่ไงผีร้าย what no ให้ผมเลี้ยงผีร้ายก่อนไอศครีมไอศครีมแมนโอเคโอเควันนี้ผมนั้นจะทำอาชีพไอศครีมแมน อะไรเนี่ย what อู้ให้เรามองบนเหรอเหมือนเราจะต้องหลีกหนีนะครับไอ้ลูกไฟตรงนี้เว้ยแล้วให้เราเก็บไอติมเฮ้ย ไอติมกู มันเล่นยังไงนะ แล้วผมจะเก็บไอติมยังไงอะ Oh my god bro เนี่ยไอติมมันจางหายไปก่อนอะผมควรทำยังไงกับชีวิตวะเนี่ยเอาไอติม ดูดิมันหายไปก่อนนะ แล้วมันต้องทำยังไงเนี่ยกูอยู่บนหลังคาแม่งเลยอะ แล้วคราวนี้ถ้าผมแบบเจอไอติมเสร็จปุ๊บผมแม่งจะกระโดดใส่ปึ๊บ no เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้ไอติมมาเพิ่มแล้ว เออ แต่มันเป็นอะไรที่งงมากๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้ไหมว่า ผมนั้นคาดเดาไม่ได้เลยเว้ยมันเราจะต้องแบบยืนเฉยๆหรือเปล่าแล้วให้ไอติมนั้นมันตกมาใส่หัวเราเอง เดินวนอยู่อย่างนี้เนี่ย ดูดิ งงงคุณผู้ชม แล้วกูต้องมีไอติมกี่ลูกวะ ถึงจะเรียกได้ว่าผ่านด่านอะ Yes my god ห้ามกระโดดนะคุณผู้ชมกระโดดทีไอติมกูหายไปหมดเลย ตรงแถวนี้ต้องมีอีกสักลูกหนึ่ง please please no กูเกลียดชีวิตไอ้ผีบ้าไอ้กุมารทองแกไม่ช่วยอะไรเลย วันนี้ไม่ต้องกินน้ำแดงนะครับ เอาล่ะอาชีพใหม่กูมาอีกแล้วเป็นนักขุดเหมืองเล่นแบบมีเดียมเลยอะเนี่ยเนี่ย make sure use your X-ray เพื่อเป็นการหาอ๋อ แล้วตอนนี้ตัวผมอยู่ไหนวะ โอเค ขุดเลย ขุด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 โอ้ชิบหายแล้วไงกู บ้าเอ้ย ข่าวนี้นี่ยากละ นี่มันเล่นยังไงวะเนี่ย มันต้องเจาะ อ๋อ มันต้องขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วค่อยเจาะ <gasps> แป๊บนึงเจอเพชร โอ้ my god กูเจาะอย่างงี้แม่งไงอะ เหมือนเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วค่อยเจาะหาเอา นี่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 ตรงนี้จำเอาไว้คุณผู้ชม มันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมเจาะตรงนี้ yes อ่าโอเค ได้เพชรละ เราใช้เอ็กซเรย์คุณผู้ชมครับ <gasps> นี่ไงเต็มไปหมดเลย โหอาชีพใหม่กู แจ่มใช้ได้นะเนี่ย ขุดเอาแต่เพชร ขุด ทำไมขุดเอาไม่ได้ มันต้องเจาะเอาจากข้างบนอย่างเดียวเลยหรือไงวะ โอเคใช้ jackhammer เนี่ยเร็วกว่า อ่าโอเคโอเคโอเค อ่ามันไม่ได้มีบอกเราหรอว่าเรานั้นต้องทำกี่ครั้ง เราถึงจะแบบเสร็จงานอะ่ะเหมือนเราเล่นขุดไปเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชม ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้ผมจะขุดเอาตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เนี่ย พอคราวนี้ต้อง ขุดไม่ได้ โอ้ my god คราวนี้ออกไปลำบากเลยมึงเงี้ย จริงๆการเป็นยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนั่นน่ะเอาล่ะคุณผู้ชมตะกี้ผมเพิ่งเติมซื้อ job selection ไปนะครับ คราวนี้ผมจะเป็นคนที่เลือกงานบ้างละ ไม่ใช่ให้งานมาเลือกผม ระหว่างนี้เราก็ตกแต่งบ้านรอไปก่อนแล้วกัน โอ้โห โคมไฟ เฮ้ย นี่มัน เสาไฟหน้าบ้าน เปิดทีสว่างไสวทั้งหมู่บ้าน ที่นี่นั้นไม่มีแอร์ ซื้อพัดลมมาตัวหนึ่งแล้วกัน หันแบบนี้เลยนะครับ โอเค ว้าว ว้าว ห้องนอนของฉัน อันนี้เอามาติดติดกันก็ไม่ได้ เปิดทีตาแทบบอด และผมนั้นจะทำการเติมซื้อความสำเร็จด้วย trophy หนึ่งในชีวิตนะครับ เพื่อเป็นการป่าวประกาศว่ากูนั้นบ้านรวยมาก นั่นก็คือการที่เรานั้นซื้อรถมาเว้ย นี่เราซื้อรถ Grey เอส ยู วี มา <gasps> My God ในที่สุดเราก็มีรถแล้ว นั่นก็ซิล่านี่นะ ไม่จริง guys ก็ซิล่าบุกโลก โอเค เขากลายเป็นเบคอนธรรมดา อืมชนปึ๊บเฉียวชน แม่งเอ้ยเกมนี้เฉียวชนไม่ได้ เอาล่ะ เรามาเลือกงานกัน เป็นอะไรดีวะ โอ้ my god เป็นตัวตลก guys เดี๋ยวนะ วิธีการเล่นมันคืออะไรวะ What เขาจะทำอะไรอ่ะ ว้าว กดลูกโป่งเนี่ยนะ อาชีพตัวตลก บราบราเหมือนห้ามให้เรากดโดนระเบิดนะคุณผู้ชมครับ เป็นเกมกดคลิกไวนั่นเอง นี่งานของผมเสร็จละ เสร็จภายในไม่กี่วิ โคตรเก่ง นี่ต้องให้ตัวตลกเต้นโชว์ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้บ้าง นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะช่วยให้คุณนั้นหาอาชีพที่เหมาะสมกับตัวคุณได้ในอนาคต ก็ลองมาเล่นดู